สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับมิตซูพระรามสองนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูกับเจ้าตัวหลอดไฟ แอล อี ดี วาย สิบเอ็ด นะครับ ที่เปลี่ยนให้กับลูกค้าในตัว Xpander สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะครับ มาดูกันว่าการใช้งานจริงความสว่างจะเป็นไงกับรถคันนี้ที่กำลังจะเตรียมส่งมอบนะครับ ตัวนี้ต้องแจ้งก่อนนะครับว่าเป็นฟิล์มบานหน้าที่ หกสิบ นะครับ สามบานหน้า หกสิบ รอบที่เหลือ สาม บานหลังด้านหลังเป็น แปดสิบ นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูว่าหลอด แอล อี ดี วาย สิบเอ็ด เป็นยังไงบ้างนะครับ หน้าตาของหลอดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ก็จะมีในเรื่องตัวขอบวงแดงๆนะครับ ลักษณะของแสงไฟก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือไฟเดิมๆที่โอเปลี่ยนให้ลูกค้าแล้วไม่ได้ต้องตั้งอะไรเลยนะครับ อย่างที่เห็นแบบนี้เลยนะครับ เส้นคัตออฟค่อนข้างจะคมนะครับ เห็นไหมครับแบบนี้นะครับ นี่คือภายนอกนะครับ ให้ดูกันว่าภายนอกเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพามาดูภายในเมื่อเราอยู่ในห้องฝั่งผู้ที่เป็นคนขับนะครับ ว่าการใช้งานจริงกับตัวฟิล์มบานหน้าเนี่ยที่เป็น หกสิบ จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวพาไปดูด้านในนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวดูพาภายนอกกันก่อนที่จะเข้าไปดูในตัวรถเพื่อเป็นการเปรียบเทียบกันนะครับ ภายนอกจะเป็นแบบนี้นะครับ ความสว่างที่ตัวด้านหน้านะครับ พอด้านในนะครับ สังเกตไหมครับ ฟิล์มบานหน้าที่เป็น หกสิบ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมโฟกัสให้นิดนึงเนี่ยครับผม ก็ยังเห็นชัดเจนนะครับ หลอด แอล อี ดี วาย สิบเอ็ด นะครับ นี่คือบานหน้าที่ หกสิบ นะครับ ด้านข้างก็ หกสิบ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ คันนี้จะเป็น สาม บานหน้า หกสิบ นะครับ สาม บานหลังจะเป็นที่ แปดสิบ เดี๋ยวเข้าไปดูในตัวรถให้เห็นชัดๆเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม อึ๊บ อ่ะ เข้ามาในตัวรถนะครับ นี่นะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับผม บานหน้าเป็น หกสิบ นะครับ กับไฟตัวที่เป็นหลอด แอล อี ดี วาย สิบเอ็ด นะครับ และเดี๋ยวจะลองเปิดไฟตัดหมอกให้ดูครับ เห็นไหมครับ จะมีแสงเหลืองๆเข้ามาช่วยด้านล่างนะครับ ถ้าวิสัยก็ใช้ว่าใช้ได้ดีเลยครับ เวลาการใช้งานจริงเวลาขับกลางคืนนะครับ เดี๋ยวจะลองทำเป็นไฟตัวยาวๆให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่คือการที่โอถอยรถออกมาจากไกลจากตัวเมื่อกี้นะครับ มาอยู่ตรงด้านนี้นะครับผม นี่แบบนี้เลยนะครับ ให้ดูลักษณะความพุ่งของไฟและเส้นคัตออฟนะครับ ให้ทุกคนสังเกตเห็นไหมครับว่าไกลนะครับ จากตรงนี้ถึงตรงที่เส้นคัตออฟตรงนู้นประมาณ สาม เมตรนะครับ จริงๆมันได้ไกลกว่านี้นะฮะ แต่ว่าพื้นที่ผมมีจำกัดนะครับ อยากให้ดูความคมของเส้นคัตออฟนะครับ ไล่ตั้งแต่ด้านซ้ายมาเห็นไหมครับ เสมอมาเรื่อยจนด้านขวานะครับ ด้านขวาเนี่ยเราจะไม่ให้สูงกว่านะครับ เพื่อที่ว่าเวลาใครที่ขับรถสวนจะได้ไม่ไปแยงตาเขานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับใครที่ซื้อหลอด แอล อี ดี วาย สิบเอ็ด ไปนะครับ รุ่นที่ผมแนะนำเนี่ย อันนี้คือบอกเลยว่าใส่แล้วไม่ต้องตั้งไฟแล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้ได้เลย หรือใครอยากจะลองตั้งก็ได้นะครับ แต่บอกก่อนว่าถ้าตั้งไม่ดีปวดหัวนะครับ วันนี้ก็คงพามาดูกับเพียงเท่านี้นะครับ กับในเรื่องตัวความสว่างของไฟ แอล อี ดี หลอด วาย สิบเอ็ด นะครับ ให้ทุกคนได้ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ กับการใช้งานจริงในเวลากลางคืนนะครับ วันนี้ก็ขอส่งงานกันเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากติดตามผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ